ความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ด้วยนะผู้ชมนะผมจะบอกให้ เรามีแบงค์นะผู้ชมนะที่วัดเนี่ยมีแบงค์ที่จะแจกให้ผู้ชมและผู้ฟังนะครับวัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์เนี่ยท่านผู้ชมก็เคยเห็นแล้วเนาะแบงค์แบงค์หลวงปู่สวงเนี่ยเป็นที่ระลึกได้ นะครับหรือเป็นใบเซอร์หรือเป็นที่ระลึกนะเอาไปบูชาเพราะมีรูปหลวงปู่แล้วอย่างมีคาถาด้วยเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ผู้ชมได้ชมนะอยู่ไหนไม่รู้นะ นี่มาแล้วครับมาแล้ว อันนี้เป็นแบงค์หลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเห็นไหม แจกให้ฟรีนะครับเนี่ย เอาไว้ นะครับแจกให้ฟรี นะครับ แบงค์เนี่ยนะท่านผู้ชมเอาไปนะครับไปเคลือบก็ได้นะเพื่อไม่ให้มัน ยุ่ยสลายหรือขาดนะท่านผู้ชมเอาไปใส่ตู้ทำการค้าใดๆก็ตามนะครับจะได้มีทรัพย์ จะได้ร่ำรวยนะครับ จะได้ ชีวิตจะดีขึ้นนะบูชาหลวงปู่สวงออยเตรียมสรุนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาไปร้อยแล้วก็เอาไปเคลือบแล้วก็เอาไปติด ที่บ้านนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะได้ค้าขายร่ำรวยนะปราศจากต่างๆเพราะมีรูปหลวงปู่นะนับถือหลวงปู่ไว้ไม่ผิดหวังท่านผู้ชมขอเงินได้เงินขอทองได้ทองเหมือนเจ้าเอ่อมีเทพเจ้าเนี่ยนะอยู่ในบ้านแล้วก็อยู่ในในตัวเองเนี่ยนะสั่งได้นะเออเดี๋ยวผมก็ต้องขอท่านเหมือนกันละไม่ได้ขอท่านนานละ ขอบุญขอบารมีเดี๋ยวท่านที่ชอบนะท่านชอบก็คือจะเป็นข้าวหลามนะผู้ชมข้าวหลามแล้วก็ เอ็มร้อยห้าสิบท่านผู้ชมไม่มีร้อยห้าสิบก็ เอ็มร้อยธรรมดาก็ได้นะครับหรือจะเป็นเครื่องดื่มอื่นก็ได้นะที่ออกแนวหวานๆเหมือนทุกอย่างหรือเป็นคอมมานโดก็ได้ เออคอมมานโดก็ท่านก็ฉันอยู่นะรสชาติเดียวกันพวกนี้ไม่แตกต่างเป็นเครื่องดื่มการจดอย.ทุกระบบมันแตกไม่แตกต่างกันเยอะส่วนผสมเขาก็ไม่ให้ล้ำหน้ากันเยอะ เออไม่ใช่จะมีเยอะอย่างนี้ท่านจะใส่ไปเยอะไม่ได้เขามีส่วนผสมของเขาอยู่ตามส่วนตามส่วนสัดส่วนกลางเขาอยู่ท่านผู้ชมอย่าลืมครับคอมมานโดนี่ก็ถวายหลวงปู่ได้คอมมานโดเนี่ยกินแล้วก็แข็งแรง นะครับ พุทธคุณต่างๆของหลวงปู่สวงที่ผมบอกผู้ชมเนี่ยนะ ไม่ธรรมดา นะครับใครก็รู้จักอยู่แล้วหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินที่อยู่ศรีสะเกษเนี่ยนะครับท่านเป็นคนเขมรนะไม่ได้คนบ้านเราเนี่ยนะครับไม่ได้คนบ้านเราเป็นคนเขมรแต่ท่านข้ามมาข้ามไปจากคนเอ่อพื้นแผ่นดินไทย กับพื้นแผ่นดินเขมรเนี่ย ไทย inbox เข้าไว้นะครับเรื่องราวของที่อยากจะได้แบงค์หลวงปู่สวงนะ เรา จัดให้ นะครับ inbox เข้าไว้แล้วก็แจ้งที่อยู่ไว้นะครับแล้วเราก็จะ ส่งให้ท่านนะครับโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายจากจากเราที่ต้องค่าส่งด้วยนะผมจะทำประทาน ให้นะครับเพื่อท่านจะได้ มีรูปหลวงปู่สวงไว้บูชาเรื่องของเรื่องนะครับ ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยน่าบูชานะครับ แล้วก็ ที่ทางวัดไผ่ทำแบงค์ออกมาเนี่ยนะสไตล์ของแบงค์เนี่ยนะเป็นรูปหลวงปู่สวงเนี่ยนะก็จะพกใส่เป๋าตังค์ได้เรื่องของเรื่องฉะนั้นเองไม่มีอะไรนะแล้วก็จะดีสำหรับหลายคนหลายท่านนะถ้าเราทำทำได้หรือเอาไปพกได้หรือเอาไปบ้านได้นะผมว่าจะดีมาก นะครับดีมากทีเดียวล่ะไม่ไม่ดีน้อยหรอกนะครับชีวิตจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะครับท่านผู้ชมและผู้ฟังที่ชมอยู่ นะครับเรื่องราวของ เรื่องของพระเครื่องเรื่องของวัตถุมงคลต่างๆนะยังมีอีกหลายชุดนะของหลวงปู่สวงเนี่ยผมยังไม่ได้บอกเลยแล้วเป็นตะกรุดของท่านเนี่ยที่มาแนวแปลกท่านผู้ชมยังไม่มียังไม่ได้เป็นเจ้าของ นะครับเดี๋ยวจะเห็นแล้วผมจะบอกให้ว่าอันไหนนะเดี๋ยวใจเย็นๆแป๊บหนึ่งนะผู้ชมนะผู้ชมและผู้ฟังที่ชมอยู่นี่แหละนะครับผมก็พยายามจะให้ผู้ชม ได้ดูของดี นะครับของดีมีราคานะผู้ชมนะไม่ใช่ของดีไม่มีราคาของดีที่มีประโยชน์สำหรับมีความรู้เรื่องราวของการส่องพระหรือ พระต่างๆที่ผู้ชมชอบบางคนก็ไม่ชอบเหมือนกันนะเออไม่ชอบ อันนี้เป็นแบงค์ ลักษณะที่เป็นคล้ายแบงค์หรือเป็นรูปหลวงปู่เนี่ยนะ เนี่ยนะท่านผู้ชมเอาใส่กรอบนะครับใส่ไม่กี่ตังค์หรอกนะครับแล้วก็ไป บูชานะจะเสียบที่หน้ารถ อ่าพอเคลือบแล้วเนี่ยเอาไปที่หน้ารถหน้ากันชนอะไรก็ได้เลยนะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่หน้ากันชนหน้าคอนโซลโอ้ไว้นะไว้ข้างนอกเลยเหรอไว้ข้างนอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่โอเคอะนะเอาไว้วันนี้เออเดี๋ยวผมเอาไปไว้ในรถบ้างนะผมลืมมาเลย นะ หลวงปู่สวง นะครับถือว่าเป็นเกจิในยุคนี้สุดยอดละท่านผู้ชมและผู้ฟังนะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าด้านหลังก็จะเป็นอย่างที่เห็นที่ผมเอาให้ผู้ชมได้ชมเนี่ยนะครับจะมีคำอธิษฐานมีคำขอพรแล้วก็มีกระปาน้ำดีออยเตรียมสรุน นะครับ อันเนี้ยเป็นลายมือของท่านเองนะที่ท่านเขียนเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยตรงเนี้ยตรงไก่เนี่ยนะเป็นลายมือของท่านเองเลยเป็นลายมือที่ท่านเขียนเองนะผู้ชมไม่ใช่ใครจะไปเขียนหรือไปทำกระฟงกราฟิกเนี่ยไม่ได้นะเราไม่ทำนะแต่ แกะมาจากลายมือของท่านที่ฝาผนัง ในฝาผนังเนี่ยจะมีลายมือของท่านที่ท่านเขียนไว้ นะเขาเรียกว่าลิขิตของที่ท่านเขียนไว้เนี่ยนะครับไม่ธรรมดาท่านผู้ชมและผู้ฟัง นะครับท่านผู้ชมชมอยู่นี่ก็คือ เหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะท่านผู้ชมแบงค์หรือที่เป็นรูปหลวงปู่สวงเนี่ยแจกฟรีนะหรือใครจะเอาเป็นรูปโปสเตอร์ก็มีนะครับรูปโปสเตอร์นะครับใบละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะสิบห้านิ้ว สิบห้าคูณยี่สิบสองเออ สิบห้าคูณยี่สิบสองท่านผู้ชมใหญ่นะ ก็เหมือนเหมือนโปสเตอร์ใบใหญ่แหละครับโปสเตอร์ใบใหญ่พูดง่ายๆโปสเตอร์ใบใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะท่านผู้ชม นะถ้าใครอยากได้ นะครับอันนี้มันเป็นรูปใหญ่นะเป็นรูปแบบสามมิติอะแต่อันใหญ่ เอามาให้ดูก็มันล้นจอเอามาดูที่เนี่ยมันก็จะล้นมองไม่เห็นนะเป็นรูปที่สวยงามเป็นรูปที่ท่ายบทของท่านท่านผู้ชมนะครับเป็นรูปหลวงปู่สวงนะครับเดี๋ยวไว้ เอาให้ดู แล้วก็มีวัตถุมงคลอีกหลายอย่างนะครับที่ยังไม่ได้ดูเอาถ้าดูดูมาถึงสายตะกรุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตะกรุดอันนี้เนี่ยตะกรุดหลวงปู่สวงท่านผู้ชม เชื่อไหมท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าเป็นตะกรุดหลวงปู่สวง ที่เขาทำมาพศสิบเก้า บางคนไม่รู้จักหรอกครับเนี่ยตะกรุดหลวงปู่สวง นี่ตะกรุดแบบเนี้ยก็ทำสายเขมรนะ เออทำมาจากเขมรดูชื่อกงกลางเขาจะเขียนหลวงปู่สวงแล้วก็ยัน นะยันภาษาเขมร เนี่ยเป็นเสาหลักเหมือนเสาหลักเมืองเลย นะเสาหลักเมืองของเขมรเนี่ยอันนี้สวยงามน่าพกน่าใช้นะเขาจะมีเขียนยันอย่างดีเลยนะผู้ชม เห็นไหม โอ้เนี่ย สุดยอด ราคาสูงไหมโอ้โหราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะ นะครับ หลักร้อยไม่มี นะครับมี วัตถุมงคลที่ผมพยายามจะให้ผู้ชมได้ชมแล้วก็ได้บอกจะได้รู้จักกันเนี่ยก็มีหลายแบบ หลายแบบไม่ว่ามีหลายอย่างก็จริงแต่ว่าบางอย่างก็ ต้องดีจริงอ่ะ นะครับดีจริง เราต้องของแท้ นะครับ ของปลอมหรือของไม่แท้ไม่ต้องพูดถึงเพราะไม่แท้ไม่ปลอมหรือของปลอมเราก็ไม่มีของไม่รู้จะเอามาจากไหนที่เป็นของปลอมเพราะมีแต่ของแท้ๆอย่างเงี้ยจะไปหาของปลอมไปเพื่ออะไร ลืมนะครับถ้าใครอยากได้นะก็อย่างที่บอกแล้วครับท่านผู้ชมก็ inbox เข้ามาไว้ จะได้แจกรูปหลวงปู่ให้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์ส่งให้ด้วยนะครับส่งให้ฟรี นะครับทางวัดเรา ใจดีนะครับเพราะในช่วงนี้ต่างคนต่างลำบากนะเราเข้าใจว่าต่างคนต่างลำบากนะครับ ทำงานก็ยากไปไหนก็ยากนะแต่ว่าเราก็ถือว่าช่วยได้ บางส่วน ถ้าช่วยเยอะ เราก็ไม่มีจะช่วยเหมือนกันแหละนะผู้ชมและผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับ